สวัสดีครับ สอนการใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับ เพื่อที่จะเขียนแบบใน วิชาที่เราเรียนกันวิชา Drawing นะครับในส่วนนี้เป็นส่วนของ Section นะครับ รูปหน้าจอที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นรูปหน้าจอของ การบ้านนะครับที่ เป็นการบ้าน ที่ให้ในห้องเรียนนะครับซึ่งในอันนี้เนี่ยคือรูปที่ทำเสร็จแล้วนะครับเราจะวาดรูป ใน tutorial นี้ก็จะอธิบายวิธีการวาดรูปนะครับที่โดยใช้โปรแกรม AutoCAD สามอันนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีโปรแกรม AutoCAD นะครับก็ให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรม AutoCAD Education นะครับซึ่งเป็น license ที่ฟรีสำหรับนักศึกษานะครับสามารถโหลดใช้ได้ใช้ได้ฟรีนะครับสำหรับการเรียนการสอน เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะครับ <coughs> โดยที่ อันนี้คือการบ้านนะครับที่ให้โจทย์คือต้องการให้เขียนวาดรูปของชิ้นงานอันนี้นะครับโดยที่มีวิวสามวิวด้วยกันนะครับโดยที่มีวิวจากด้านหน้านะครับแล้วก็มีวิวจาก ด้านขวาซึ่งเป็นรูป section เป็น full section นะครับแล้วก็มีวิวจากด้านบนนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เริ่มต้น new นะครับแล้วผมก็ใช้ template ที่เป็น template blank ธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะได้เป็นไฟล์เปล่าๆแบบนี้นะครับเริ่มต้นสิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมจะสร้างเป็นกรอบบล็อกสี่เหลี่ยมเพื่อให้เห็นเป็นชิ้นงานคร่าวๆนะครับชิ้นงานนี้กว้าง แปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับแล้วก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับผมก็เริ่มเลย นะครับในการสร้างบล็อก ผมชอบใช้คำสั่ง line นะครับการใช้คำสั่ง line เราสามารถพิมพ์ L นะครับแล้วก็ มันก็จะขึ้นมาเป็นเมนูให้นะครับเราจะใช้เมาส์ไปเลื่อนเลือกก็ได้หรือจะกด enter ก็ได้นะครับ Enter ผม L และ enter นะครับจากนั้นจุดแรกนะครับเราสามารถคลิกที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับเพื่อวางตำแหน่งแรกจากนั้นเราจะลากไปทางขวานะครับจะเห็นว่าถ้า เป็นเส้นที่มัน อยู่ในแนว horizontal หรือแนวขนานกับพื้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีเขียวขึ้นมานะครับเหมือนเป็นไม้บรรทัดที่บอกว่ามันตรงแนวแล้วนะครับแล้วเราก็พิมพ์ขนาดเข้าไปขนาด แปดสิบห้า นะครับ enter นะครับจากนั้นเราสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกนะครับเพื่อดูว่าเส้นนี้ให้มันอยู่ในกรอบที่เราใช้งานนะครับการซูมเข้าซูมออกเราสามารถใช้เมาส์ ตัว view นะครับโดยที่เลื่อนอันนี้คือดันไปข้างหน้าก็คือซูมเข้าแล้วก็ดันถอยหลังก็คือซูมออกนะครับเราสามารถแพนได้โดยใช้กดปุ่ม view นะครับกดลงไปแล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นรูปมือคือการแพนสมุดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ โอเคคราวนี้เราขึ้นนะครับตำแหน่งขึ้นเราก็จะให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถูกไหม ถูกไหมอ่าไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้ แปดสิบ ผมเข้าใจว่าผมทำผิดนะครับ เอาใหม่นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น แปดสิบ นะครับ เมื่อกี้ถ้าผมต้องการ undo แบบเมื่อกี้เนี่ยก็คือผมใช้ control Z นะครับ ก็คือการ undo นะครับ แล้วก็ แปดสิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ ถ้ามันไม่ยอมผมเลื่อนเมาส์แล้วมันไม่ยอมเลื่อนไปนะครับวิธีการอาจจะต้องกด ซูมผมหาไม่เจอนะครับซูมอยู่ที่ไหนเนาะ อ่าไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมกด อี เอส ซี ออกก่อนนะครับเพื่อให้ผมสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ พอกด อี เอส ซี ปุ๊บมันจะออกจากคำสั่ง line ถ้าเราจะเขียนต่อเราต้องพิมพ์ L ใหม่นะครับแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ ดูเช็คนิดนึงนะครับว่าถูกไหมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว้างแปดสิบห้าโอเคตรงนี้แปดสิบ แปดสิบห้าโอเค แล้วก็ลงมา ที่อ่าแสดงว่าผมทำอะไรผิดสักอย่างนะครับขอใหม่แล้วกัน นะครับวิธีการลบนะครับเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง erase นะครับกด e แล้วก็ enter นะครับแล้วเราก็ ลบ ลบใหม่นะครับแล้วก็ enter นะครับก็จะหายไปหมดอ่ะเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ line ตกลงกว้างแปดสิบห้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับกว้างแปดสิบห้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคกว้างตรงนี้แปดสิบห้านะครับแล้วก็ลงมาจะเห็นว่าอ่าครั้งนี้พอดีแล้วนะครับจากนั้น เราก็จะต้องเริ่มสร้างรายละเอียดต่างๆของในรูปนี้นะครับผมจะเริ่มสร้างจากตรงส่วน ส่วนไหนก่อนดีเอาเส้นนี้ก่อนละกันนะครับเส้นนี้คือเส้นที่วัดจากข้างบนลงมาเก้าสิบนะครับวิธีการสร้างเส้น ที่ offset จากข้างบนลงมาเก้าสิบนะครับก็คือใช้คำสั่ง offset O นะครับก็จะขึ้นเมนูมา offset กด enter นะครับจากนั้นเลือกระยะนะครับระยะคือเก้าสิบจากนั้นเลือก object ที่ต้องการ offset คือคลิกตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามัน offset ได้สองทางคือ offset ไปข้างบนหรือข้างล่างนะครับเราต้องการ offset ลงมาข้างล่างนะครับก็จะได้เส้น เส้นนี้ขึ้นมาเก้าสิบเซนนะครับ แล้วก็เส้นสี่สิบสองเซนนะครับทำเส้นสี่สิบสองเซนด้วยเพื่อวาดวงกลมขึ้นมานะครับก็จะใช้ คำสั่ง offset เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ โอเค ระยะไม่เปลี่ยนกด E S C ก่อนนะครับ ออกใหม่ แล้วก็พิมพ์ offset O แล้วก็พิมพ์ระยะ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สี่สิบสอง นะครับ ระยะ สี่สิบสอง กดตรงนี้นะครับ เราเลื่อนลงมา โอเค จากนั้น <coughs> ผมต้องการเส้นกึ่งกลางนะครับ ผมก็พิมพ์ กด E S C เพื่อออกคำสั่งแล้วพิมพ์ O ใหม่นะครับ แปดสิบห้า เนื่องจากมันกว้าง แปดสิบห้า ผมก็ใช้ แปดสิบห้า ส่วนสอง นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็ offset มานะครับ ก็จะได้ตำแหน่งกึ่งกลางพอดี จุดนี้คือตำแหน่ง center ของ วงกลม สอง วงนี้นะครับ ซึ่งเราต้องวาดวงกลม วงแรก diameter ยี่สิบ ก็คือวงวงที่เจาะทะลุข้างในนะครับ เพราะนั้นรัศมี สิบ ส่วนข้างนอก counter bore counter bore ก็แปลว่าเจาะ ลงไปแต่ไม่ต้องลึกสุดนะครับ ลลึกแค่ สิบ มิลลิเมตรนะครับ เพราะนั้นรัศมีก็คือ สิบ และ ยี่สิบห้า เพราะนั้นเราจะวาดวงกลม สอง วง ใช้คำสั่ง กด E S C เพื่อให้ออกจาก command นะครับ แล้วก็ กด C นะครับ คือคำสั่ง circle enter นะครับ แล้วก็เลือก center ของมันก็คือจุดนี้นะครับ รัศมีวงแรกรัศมี สิบ enter นะครับ วงที่สอง กด E S C ออกนะครับ พิมพ์ C ใหม่นะครับ แล้วก็รัศมี ยี่สิบห้า นะครับ enter อ่าผมลืมใส่เอาใหม่นะครับ ผมลืมกดกดกำหนดจุด center ของมัน circle กำหนดจุด center นะครับ แล้วก็ พิมพ์ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะได้วงกลมออกมานะครับ <coughs> โอเค <coughs> ต่อไปวาดอะไรต่อดี ต่อไปเราวาดชิ้นตรงนี้นะครับ offset ออกมา สอง ด้านนะครับ เราก็จะได้ เราจะเห็นว่า offset จากซ้าย สิบห้า เซน offset จากด้านขวาก็ สิบห้า เซนด้วยนะครับเราเพราะนั้นเดี๋ยวเรา offset มา ส่วนด้านหลังตรงนี้ offset มา ยี่สิบ เป็นเส้นประอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านละ ยี่สิบ นะครับ เพราะนั้น สิบห้า กับ ยี่สิบ เราก็ offset ออกมานะครับ offset นะครับ <coughs> เอาใหม่นะครับ O offset สิบห้า นะครับ ออกมา สิบห้า นี้จริงๆต้องเป็น เส้น สิบห้า คือเส้นทึบนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ offset นะครับ เพื่อ E S C ก่อนนะครับ เมื่อพอเราเปลี่ยนระยะผม กด escape ก่อนนะครับ O แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ เราก็จะได้ คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็กำหนดเส้น ยี่สิบ ออกมานะครับคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็กำหนด ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เส้นมันซ้อนกันสองเส้นนะครับเส้น ยี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นเส้นประซะเพื่อให้มันดูไม่สับสนนะครับเพราะมันอยู่ด้านหลัง วิธีการทำให้เป็นเส้นประนะครับเราจะเลือกที่ property ขอโทษต้องกดไปที่ home ก่อนนะครับจากนั้นเลือกไปที่ property นะครับอันนี้คือ property ของเส้นนะครับอันนี้คือ line type นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีแค่ continuous นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกด other เพื่อเพิ่มชนิดนะครับ ชนิดเส้นที่เราเลือกนะครับเราเลือก load นะครับแล้วเราก็ <coughs> load type มีหลาย type ที่ใช้ได้นะครับผมเพื่อให้ตรงชื่อผมขอใช้ชื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราทำก็คือเป็นเส้น hidden line นะครับผมใช้เส้น hidden ธรรมดานะครับแล้วก็กดโอเค จากนั้นก็กดโอเคนะครับ จากนั้นเราเลือกเราต้องการให้เส้น ที่ ตรงนี้นะครับเส้นในคือระยะ ยี่สิบ เมื่อกี้ offset มา ยี่สิบ ให้กลายเป็นเส้นประเลือกสองเส้นนี้นะครับจากนั้นเลือก property แล้วก็เลือกให้เป็น hidden นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นตอนนี้มันเป็นเส้นประแล้วแต่ว่ามัน เป็นเส้นประที่ละเอียดมากนะครับเพราะเพราะว่าสเกลของมันมันยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสเกลของมันนะครับเลือก property แล้วก็เลือก <coughs> other นะครับเพื่อที่จะกำหนดตั้งค่า เลือก hidden นะครับเราจะเห็นว่า global scale factor ตอนนี้เป็นหนึ่งนะครับเราสามารถเปลี่ยน global ก็แปลว่าถ้าเปลี่ยนตัวนี้เนี่ย เส้นทุกเส้นก็จะใช้ scale นี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับตอนนี้เนื่องจากจุดละเอียดมากผมคิดว่าน่าจะใช้สเกลสักสิบลองทดลองดูนะครับเพิ่มขึ้นสิบเท่ากดโอเค นะครับ <coughs> จะว่าเส้น ก็ เป็นเส้นประที่ละเอียดขึ้นผมว่ายังละเอียดไปหน่อยนะครับ <coughs> เพราะนั้นผมจะเพิ่มอีกนิดนึง ผมว่าเอาสัก <coughs> สิบห้า น่าจะกำลังสวย นะครับอ่าก็แล้วแต่เราดูตามความเหมาะสมนะครับก็ได้เส้นประออกมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้นนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องที่ offset มา สิบห้า มันไม่จำเป็นต้องยื่นขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเพื่อให้ดูไม่สับสนนะครับเราจะ trim ส่วนที่เส้น สิบห้า เกินแนวนี้ไปตัดออกทิ้งซะคำสั่งในการตัด ออกนะครับเราจะใช้คำสั่งชื่อว่า trim นะครับพิมพ์ว่า tr นะครับตัวย่อคือ trim คลิก นะครับ พอคลิกแล้วเราก็เลือก select object object นี้คือ object ที่เป็นแนวในการตัดนะครับ ซึ่งตรงตอนนี้เราจะใช้เส้นนี้นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ ตอนนี้คือ object to trim ก็คือ object ที่ถูกตัดนะครับ เราก็จะเลือกเป็นเส้นนี้ เราจะตัดเส้นนี้กับเส้นนี้ออกนะครับ ก็จะได้ <coughs> เป็นรูปคร่าวๆแบบนี้ออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะสร้าง เสร็จหรือยังนะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า ตรงนี้ เราจะสร้าง รูรูนี้นะครับ รูรูนี้เนี่ยเห็นได้จาก ตำแหน่งนะครับที่กำหนดเอาไว้ให้จะเห็นว่ามันต้อง offset แนวกึ่งกลางของรูออกมา สี่สิบห้า นะครับ แล้วขนาดรูของมันก็คือ diameter สามสิบ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง offset ไปด้านละ สิบห้า นะครับ offset มา สี่สิบห้า ก่อน offset ขึ้นบน สิบห้า offset ลงล่าง สิบห้า นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลอง กลับไปดูนะครับ ครับพิมพ์คำสั่ง offset นะครับ จากนั้นเลือก สี่สิบห้า ก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ center line ออกมา จากนั้นก็เลือกตรงนี้นะครับ offset ขึ้นมา สี่สิบห้า นะครับ โอเค เรียบร้อยกด E S C นะครับ แล้วก็ คำสั่ง offset นะครับ แล้วก็ สิบห้า นะครับ ก็ offset ตัวขึ้นไปข้างบน offset ลงมาข้างล่าง นะครับ สิบห้า แบบในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้น เราก็ เปลี่ยนตัว เส้นนี้นะครับสองเส้นให้กลายเป็นเส้นประ เพราะว่าเราจะถูกตัดอ้อแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง trim ตรงส่วนที่เราไม่ใช้ออกก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง trim C T R นะครับ เราจะ trim เส้นตรงส่วนกึ่งกลางออกนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะ ตัด กด enter นะครับ select object to trim ก็คือตัดตรงนี้ออก นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัดไปแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราจะ เปลี่ยนสองเส้น สี่ เส้นนี้นะครับ ให้กลายเป็นเส้นประ ก็เลือก property เหมือนเดิม แล้วก็ home property แล้วก็เลือกเส้นนะครับ ให้เป็น hidden นะครับ พอเลือกแล้วเราก็ ขอขออภัยนะครับ ผมต้องต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วจากนั้นต้องมาเลือก property แล้วก็กำหนดชนิดให้เป็น hidden นะครับ โอเค ก็จะได้เส้น